ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่นะครับเป็นแพ็คของ Player of the Week ครับทุกคน ก็มันจะมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างนะครับสื่อต่างประเทศให้ข้อมูลการคาดการณ์รูปแบบไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็เรามาเริ่ม ไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นการนำเสนอการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับซึ่งแพ็คปัจจุบันนะครับเป็นการวนแพ็คครับทุกคนหรือว่าเป็นแพ็คที่กลับมาให้เปิดนะครับโดยมาทั้งหมด สามสิบสาม ตัวเลยด้วยกันนะครับและที่สำคัญก็คือเปิดได้ไม่จำกัดนะครับก็มีใครเหมากันบ้างหรือว่าเปิดไปกี่ตัวกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์แพ็คใหม่นะครับเป็นรูปแบบของทีมชาติทุกคนเป็นการคาดการณ์จาก Best Legend AA นะครับ ซึ่งให้ข้อมูลมาทั้งหมดก็คือ สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยลูกาโมดริชกันทุกคนจารุจิตดอนนารูมาเวอร์จิลฟานไดนะครับ มิลินโควิชซาวิกกันทุกคนโรเมลูลูกากูนะครับลามินยามาอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็สมมติว่าถ้ามันมาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนเรามาดูส่วนของค่าพลังไว้ตันคร่าวๆกันบ้างเลยกันนะครับทุกคนเริ่มที่คนแรกนะครับมาตำแหน่งของปีกซ้ายครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบสี่ เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนต่อมาคนที่สองนะครับเป็นทางฝั่งของกองกลางตัวรุกจากฮังการีนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบสี่ เช่นกันนะครับ ต่อมาคนที่สามทุกคนเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กจากทีมชาติโปแลนด์นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยนะครับทุกคน ต่อด้วยทางฝั่งของกองกลาง ดี เอ็ม เอฟ จากเยอรมันนะครับก็คือโกรฟทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับ ต่อด้วยฝั่งของโรเมลูลูกากูที่ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับผมจากเบลเยียมนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ คนต่อมาเป็นอังเคลดิมาเรียนะครับมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ ต่อมาเป็นลามินยามาลทุกคนดาวรุ่งจากทีมชาติสเปนนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด ตำแหน่งของปีกขวานะครับ คนต่อมาเป็นมิลินโควิชซาวิชครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับสำหรับตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ต่อมาเป็นเวอร์จิลฟานไดครับทุกคนกัปตันทีมของเนเธอร์แลนด์นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับทุกคน ต่อมาเป็นผู้รักษาประตูอย่างจารุจิตดอนนารุมานะครับมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ลูก้าโมดริชครับทุกคน กองกลางตัวเก่าจากโครเอเชียนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง มาพร้อมกับ ไอเทม booster นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับคนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆนะครับรวมไปถึงไอเทมเชนิลการเปิดแพ็คฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ